เรียนท่าน ประธานท่านรองอธิบดีท่านสวัสดีท่านวิทยากรแล้วก็สวัสดีท่านคณาจารย์และก็นักศึกษาทุกท่านนะคะ ดิฉันในนามของหลักสูตรสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลขอขอบคุณ ท่านประธานที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานโครงการบรรยายพิเศษเสริมศักยภาพทางภาษาในวันนี้นะคะและขออนุญาตกล่าวรายงานให้ท่านประธานทราบดังนี้ค่ะ หลักสูตรสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลสาขาภาษาต่างประเทศคณะศิลปศาสตร์มีหน้าที่จัดการเรียนการสอนแก่นักศึกษาทั้งในห้องเรียนและฝึกประสบการณ์นอกชั้นเรียน การถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้จากบุคคลภายนอกที่ประสบความสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงานสามารถทำให้นักศึกษามีโลกทัศน์และมีมุมมองในวิชาชีพที่กว้างไกล และสามารถประยุกต์ใช้กับความรู้ในรายวิชาต่างๆได้ ดังนั้นการจัดบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนภาษาอังกฤษ การประยุกต์ใช้ภาษาอังกฤษ ตลอดจนแนวคิด ในการทำงานหรือประกอบอาชีพในอนาคตและประเด็นอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์แก่นักศึกษา จึงเป็นความจำเป็นในการสร้างเสริมประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆแก่นักศึกษา หลักสูตรสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลจึงได้จัดโครงการบรรยายเสริมศักยภาพทางภาษานี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาความรู้ในทักษะวิชาชีพแก่นักศึกษาหลักสูตรสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลรวมถึงหลักสูตรอื่นๆและผู้ที่สนใจ อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะการทำกิจกรรม ร่วมกันของนักศึกษาและก็เป็นการบริการความรู้แก่ชุมชนในขณะเดียวกัน วันนี้มีผู้เข้ารับฟังการบรรยายจำนวนประมาณ 500 คน ซึ่งเป็นนักศึกษาจากสาขาภาษาต่างประเทศและสาขาอื่นๆในมหาวิทยาลัย รวมถึงนักศึกษาและคณาจารย์จากสถาบันการศึกษาจากภายนอก ซึ่งการบรรยายครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร คุณสุผจญ กลิ่นสุวรรณ พิธีกรรายการ English Breakfast จากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีให้เกียรติกล่าวเปิดงานและกล่าวต้อนรับวิทยากรในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีท่านวิทยากร คณาจารย์และนักศึกษา ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพรินทร์ รักษาคร รู้สึกมีความยินดีที่มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดโครงงาน การบรรยายพิเศษเสริมศักยภาพทางภาษา เรียนภาษาอังกฤษจากสื่อรอบตัว เนื่องจากการศึกษาในโลกโลกาภิวัตน์ การเรียนรู้จากตำราเพียงอย่างเดียว คงยังไม่เป็นที่เพียงพอ จำเป็นที่ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้จากสังคมแล้วก็สิ่งรอบๆตัวเองนะคะ เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นผู้เรียนยังต้องรู้จักเสาะแสวงหาความรู้ข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้เปิดโลกทัศน์ของตัวเอง เพื่อเป็นประโยชน์ต่ออาชีพในอนาคต และคุณสมบัติเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้นับเป็นโอกาสอันดี ที่คณะศิลปศาสตร์ ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร คุณสุผจญ สุวัฒน์กลิ่นสุวรรณ ผู้ดำเนินรายการ English Breakfast ดิฉันขอถือโอกาสนี้ ต้อนรับและขอบพระคุณท่านวิทยากร ที่กรุณาสละเวลาเดินทางมาบรรยายให้นักศึกษาของคณะศิลปศาสตร์ และคณะอื่นๆ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยได้ฟัง ดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์ และได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ จากท่านวิทยากร ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงานในครั้งนี้ และขอบคุณคณาจารย์ นักศึกษา และแขกของสถาบันจากองค์กรอื่นๆ เช่นโรงเรียนมหาวิชาวุธ โรงเรียนวรนารีเฉลิม และอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวนามนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และได้รับประโยชน์จากโครงการครั้งนี้ตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพรินทร์ รักษาครรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะศิลปศาสตร์เป็นอย่างสูงนะครับในการเปิดการต้อนรับในครั้งนี้นะครับ วินาทีอันตื่นเต้นมาถึงแล้วใช่ไหมครับคุณแววัน
ใช่แล้วค่ะ
คุณตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
หน้าซีดมากเลยคุณแววัน
อย่ามาอำสิคะ
ตื่นเต้นขนาดนั้นเชียว นะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงตื่นเต้นกันนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ใจจดใจจ่อกันมากนะครับ คุณแววันถ้าจะพูดถึงคนหนุ่มผิวเข้ม รูปหล่อ
ใส่แว่นด้วย
ใส่แว่นด้วยนะครับ มากความสามารถขนาดนั้น
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ ภาควิชาการปกครองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
โอ้แหลมมาก เลิศมากคุณแววันแล้วก็มีความโดดเด่นด้านการรายงานข่าวภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เติบโตในวงการข่าวอย่างรวดเร็วนะครับ
และปัจจุบันเป็นพิธีกรและครีเอทีฟรายการภาษาอังกฤษโดนใจวัยรุ่นอย่างพวกเรานะคะก็คือรายการ
English Breakfast นั่นเองนะครับ
English Breakfast ค่ะ ทางช่องทีวีไทยหรือว่าไทย PBS ค่ะ
ซึ่งเป็นรายการภาษาอังกฤษที่ผสมความเป็น comedy นะครับ ที่เห็นว่าภาษาอังกฤษนั้นสามารถเรียนได้ทุกที่ไม่จำเป็นจะในห้องเรียนนะครับ แต่ว่าสามารถเรียนได้ทั้งจากข่าว จากเพลงหนังสือพิมพ์ภาพยนตร์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียน ถึงต่างประเทศก็สามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษได้โดยผ่านกระบวนการการเรียนรู้โดยอาศัยบริบทนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเรียนเชิญพี่เต้สุขจนกฤษสุวรรณคร
กฤสุวรรณค่ะ
ั บ
Test test ก็ขอบคุณนะครับน้องๆพิธีกรสองท่านที่ได้แนะนำ พี่เต้ นะครับเมื่อกี้นี้สวัสดีท่าน รองคณบดีและคณาจารย์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ก็ นะแนะนำไปซะเยอะเลยเขินมากเลยจริงเมื่อกี้คิดอยู่เหมือนกันนะบอกว่าโอ้ยจังหวะตื่นเต้นนะที่คนรอคอยมานานแล้วนะน้องหลังเมื่อกี้เห็นป่ะตื่นเต้นไงวะนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะภาษาอังกฤษก็เรียนไปขำๆแล้วกันนะ อย่าไปซีเรียสกับมันนะสนุกสนุกในวันนี้นะครับ เมื่อกี้ ติดใจที่พิธีกรเขาพูดก่อนอันนี้หนึ่งเขาบอกว่าให้น้องๆเนี่ยขยับมานั่งข้างหน้ากันเยอะๆนะครับเพราะว่าคนนั่งหน้าเนี่ยจะได้เปรียบนะคนได้หลังเนี่ยอาจจะได้ความรู้น้อยกว่านะอันนี้เนี่ย อาจจะ นิดนึงนะว่าเพราะพี่เต้เองนะตั้งแต่เกิดมายันโตเนี่ยนะเชื่อไหมว่าไม่เคยที่พยายามจะนั่งตัวเองข้างหน้าเลยนะครับคือถ้าไม่นั่งข้างหลังก็คือนอนข้างหลัง นะครับแล้วนอนไม่ใช่นอนแบบนอนหมีด้วยอาจารย์ผมนอนกับพื้นเลยนะหลังห้องเรียนใช่นะถ้าโชคดีหน่อยก็เอาก๋วยเตี๋ยวมากินในห้องด้วยนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ว่าเลยนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนก็แล้วแต่ที่ในวันนี้เนี่ย อาจจะซุบซิบกับเพื่อนอยู่บ้างตราบใดที่ไม่กวนเพื่อนข้างๆนะครับเพราะว่า พี่เต้ไม่เคยคิดจะโทษเด็กเลยถ้าเด็กคนนั้นจะไม่ตั้งใจเรียนในวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับมัน either มันไม่กรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้คือหนึ่งวิชานั้นมันน่าเบื่อ นะฮะมันไม่ได้เด็กไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตเลยอย่างพี่เต้มาจบรัฐศาสตร์จุฬาเดิมอยากเป็นปลัดอำเภอเนี่ยนึกย้อนไปตอนนั้นกูเรียนตรีโกณมิติไปทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะมันเป็นอาการนั้นที่เกิดขึ้นกับสองคือปัญหาอยู่ที่อาจารย์คนที่สอนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่เต้ก็พยายามที่จะปรับตัวเองนะฮะให้พยายามจะสอนอย่าง สนุกสนานเพื่อให้น้องๆไม่เบื่อกันนะฮะแต่ถ้าระหว่างทางนี้พี่เต้ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จคือพวกนี้มันสอนไปแล้วโอ้โหไอ้แว่นใส่หมวกหน้าเวทีมันน่าเบื่อเบื่อเลยคนคิดนะฮะก็ไม่ว่ากันนะฮะอยากคุยก็คุยได้คุยเบาๆอย่ากวนเพื่อนคนอื่นที่เขาอยากฟังนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาในวันนี้นะครับก็ เมื่อเช้านี้ก็ไฟล์เช้ามากนะครับ6 โมงเช้านะฮะออกจากบ้านตี 4นิดๆนะฮะก็เลยกลับมาถึงกว่าจะเคลียร์งานเคลียร์อะไรประมาณตี 1กว่าๆเลยตัดสินใจกลัวไม่ตื่นก็เลยตัดสินใจไม่นอนเลยแล้วกันนะฮะก็เลยเอาเพราะถ้าพูดอะไรผิดๆไปบ้างระหว่างนี้ก็ขออภัยในเบื้องต้นนะครับโอเค เช็คสำมะโนประชากรนิดหนึ่งนะครับ ในห้องนี้ใครที่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเป็นชีวิตจิตใจเลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ขอดูมือหน่อย โอเค นะฮะ ยกขึ้นด้วยความที่หลายๆคนก็เย่ฉันรักจริงบางคนก็ยกขึ้นว่าเย่ฉันโกหกทั้งเพ ก็แล้วแต่นะครับโอเคกลับกัน เห็นไหมของก็ดีจริงนะฮะในทางกลับกันน้องๆที่อยู่ในห้องนี้ใครครับที่ ไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเลยอย่างรุนแรงยกมือหน่อยครับ ไม่ชอบอย่างแรงรู้สึกว่าตัวเองอ่อนวิชานี้มาก และที่สำคัญวันนี้ถูกบังคับให้มาฟังดูขอดูด้วยโอ้ โอ้ โอ้นั่นไงครับความจริงปรากฏนั่นเอง <laughs> โอเค แต่ข่าวดีครับน้องๆครับน้องๆที่ไม่ชอบการเรียนภาษาอังกฤษครับข่าวดีของวันนี้คือพี่เต้ไม่ได้มาสอนน้องๆครับน้องๆพี่เต้จะมาก่อนอื่นในบรรดาน้องๆนักศึกษาด้วยกันนิสิตไม่ใช่นักศึกษานักเรียนด้วยกันมีใครที่เป็นนักเรียนและเกิดก่อนเดือนเมษายน 2524 มั้งครับดูมือหน่อย ขอนักเรียนด้วยกันอาจารย์ไม่ต้องคณบดีไม่ต้องยกก็ได้ครับนะฮะโอเคทุกคนเกิดหลังนะเพราะนั้นพี่เต้เรียกน้องได้ทุกคนนะโอเคว่าโอเคซึ่งนะฮะคราวนี้น้องๆครับ ที่พี่เต้จะมาแบ่งปันกับพวกเราเนี่ยฮะไม่ใช่เป็นการสอนขอย้ำว่าไม่ใช่การสอนนะแต่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับนั่นคือมูลเหตุที่ว่าทำไมพี่เต้ใช้คำนี้ครับมองเห็นปะ นะครับไหนลองมาไหนๆก็เพื่อไม่ให้เป็นการหลับนะหลายๆคนที่จะทานข้าวมาอาจจะหนังท้องจะตึงนะหนังตามันก็หย่อนนะฮะพอกับหนังแก้มหลายๆคนที่ต้องเรียนเลยไปฉีดโบท็อกอะไรก็ว่าไปนะฮะลอง <laughs> อ่านออกเสียงพร้อมกันนะครับวันนี้ humbly นะครับอาจจะมาจากคำว่า humble humble ซึ่งแปลว่าถ่อมตนมักน้อยไม่ได้เก่งเก๋ามาจากไหนนะครับเพราะว่าพี่เต้เนี่ยฮะได้ใช้คำว่าเรียบเรียงนะฮะจากประสบการณ์ที่อาจจะเข้าวงการมาก่อนพวกเรานิดหนึ่งนะฮะอยู่ในแวดวงภาษาอังกฤษมาก็พักใหญ่ๆแล้วนะฮะรวมถึงว่าตอนไปใช้ชีวิตอยู่ที่ สหรัฐด้วยนี่คือรายการพี่เต้ครับ English Breakfast ด้วยความสัตย์จริงใครไม่เคยดูมาขอดูมือหน่อย โอ้ my god นะเข้าใจเข้าใจเพราะว่าจริงๆนะอาจารย์ผมเข้าใจเลยนะเพราะว่าตอนนั้นรายการเปิดมาใหม่ๆปุ๊บ ไปจัดคู่กับอะไรรู้ไหมฮะช่อง7มีสังทองโอ้โหเจ๊อยากตาย AC Nielsen รายงานออกมาครับผลเรตติ้งออกมาเนี่ยโอ้โหตายแล้วคนดูที่แทบอยากจะเผารายการทิ้งเลยแต่ระหว่างทางนะฮะก็ยังคงพัฒนาไปเรื่อยจนทั้งตอนนี้ก็ เรตติ้งเราก็ไม่ได้หวือหวามากมายนะฮะคนดูย้อนหลังอินเทอร์เน็ตก็ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งหวังว่าจบวันนี้ไปแล้วน้องๆหวังว่าจะเปิดใจแล้วก็เปิดช่องดูบ้างนะฮะจริงๆดูไม่ดูไม่มีผลหรอกนะเพราะนี่มันภาษีพวกเราจ่ายอยู่แล้วดูไม่ดูพี่เต้เงินเดือนเท่าเดิมนะฮะแล้วแต่ <laughs> แต่อยากให้ดูเพราะมันเราตั้งใจทำจริงเพื่อจะสอนภาษาอังกฤษกับเด็กไทยนะครับโอเค ออกอากาศทางไทย PBS นะฮะ 9:30 น.เสาร์อาทิตย์โอเคทีมงานมีอยู่เนี่ยฮะไม่กี่หน่อเนี่ยผลิตรายการโทรทัศน์สัปดาห์ละ50 นาที เยอะมากเป็นเวลาที่เยอะมากนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเว็บไซต์ของเรานะครับเผื่อว่าน้องๆคนไหนเกิดมีคำถามนะฮะอยากจะถามหลังจากนี้เนี่ยก็ส่งมาได้พี่เต้เช็คเมลเองนะครับทุกครั้ง นะฮะก็จะมีหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีไอเด็กคนนี้ฮะแพทริกนะครับเป็นพิธีกรร่วมกันนะครับอายุเพิ่ง14 ขวบนะครับแต่มูลเหตุที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วก็เพราะว่าพี่คนนี้ฮะเป็นพ่อเขาแล้วก็เป็น script writer นะครับก็เขียนบทแล้วก็บังคับลูกมาแสดงนั่นเองนะครับก็แล้วก็ที่เหลือก็เป็นประสานงาน director producer แล้วก็เนี่ยฮะมีดำอยู่ตัวนี้เป็นครีเอทีฟของรายการนะครับนะฮะตัวหลักๆนี่ก็จะมีอยู่2ตัวเนี่ยพี่นี่ฮะเป็นแพทริกกับมีพี่เต้นะครับเมื่อกี้ก่อนเข้ามามีอาจารย์ท่านหนึ่งถามว่าเนี่ยพี่เต้ทำไมไม่ใส่ชุดลุงลังมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพี่เต้ก็บอกว่าโอ้มานี่กลัวพี่ๆรปภเขาจะไม่ให้เข้านะฮะหลายๆคนที่อาจจะยังนึกไม่ออกลุงลังหน้าตาเป็นยังไงนี่คือลุงลังครับ นะครับมัน เป็นจิตใต้สำนึกลึกๆนะฮะของพี่เต้เองนะ เปลี่ยนดีกว่าน่ากลัว นะครับโอเค ก่อนหน้านี้นะครับพี่เต้เองเนี่ยเคยเป็นเริ่มงานด้านข่าวนะครับก่อนหน้านี้ อยู่ที่ Nation Channel นี่ไหนวะอ๋อนี่ครับ Nation Channel เป็นข่าวภาคภาษาอังกฤษนะฮะก็เข้าไปขำๆอ่ะไม่นึกเลยว่าตัวเองจะมาเป็นอย่างที่เป็นทุกวันนี้ตอนนั้นเขาต้องการแค่ผู้สื่อข่าวสายการเมืองหนึ่งคนที่ภาษาอังกฤษได้ไอเราก็ไปโอเคปุ๊บขับไปเสร็จปุ๊บทันใดนั่นเองนะฮะก็ค่อยๆเปิดหน้าจอนะฮะแล้วก็มี ลงเสียงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ตัวอีกทีเป็นผู้ประกาศไปแล้วพอเนชั่นตัดสินใจเฮ้ยโต๊ะนี้แมวเงินเดือนเยอะ แพงมาไม่คุ้มค่าสปอนเซอร์ที่เข้าตัดออกแล้วกันนะฮะสุภจันทร์ก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งว่าระหว่างไปทำงานเป็นนักหนังสือพิมพ์ของ The Nation กับรับเงินเดือนชดเชย5 เดือนแล้วไปทำงานที่อื่น โอเคขอเงินแล้วกันนะฮะก็เลยไปเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็ ไปอยู่ ITV นี่ครับ ITV ตรงนี้นะครับก็เข้างานวันนั้นเป็นวันจันทร์ครับอาจารย์นั่นรองแล้วพอดีเป็นวันจันทร์พี่เต้ก็ไปเข้างานเสร็จปุ๊บ วันจันทร์วันอังคารปุ๊บวันพุธศาลปกครองประทับคดีตุ้มและ ITV ก็เจ๊งไปทันบัดดลเลย จริงฮะอยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมดจริงผมว่าโอ้โหตายตายตายนะฮะแต่ก็ช่วงเปลี่ยนผ่านจาก ITV ไปเป็น TITV ซึ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ชีวิตคนเราเนี่ย50% is talent 50% is luck เขาว่ากันว่าบางคนสัดส่วนอาจจะไม่เท่ากัน ratio หรือสัดส่วนอาจจะไม่เท่ากัน ดวงส่วนหนึ่งความสามารถของเราเองส่วนหนึ่งนะครับเก่งเฮงที่ว่ากันนะครับก็ด้วยความที่ตอนนั้นนักข่าวรุ่นใหญ่ๆไม่ว่าจะกิติสิงหาปัตย์เอ่ยตอนนั้นปวีณมัยบ่ายคอยใครต่อใครย้ายออกหมดเลยเขาไปอยู่ช่องอื่นหมดเลยพี่เต้รู้ตัวอีกทีว่าเต้อ่านข่าวเที่ยงนะแล้วโอ้จริงเหรออะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ถ้าให้อ่านข่าวภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่มีปัญหาเลยเพราะเรามั่นใจมากนะฮะแต่ว่าตอนไปอ่านข่าวภาษาไทยตอนแรกนะฮะก็มีข่าวน้ำท่วมที่พิจิตรเราก็อยู่ที่มา ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมสูงที่จังหวัดพิจิตร ขออภัยครับน้ำท่วมสูงที่จังหวัดพิจิตรอะไรเงี้ยนึกออกอากาศจริงๆอ่ะนึกออกว่าคือพี่ๆเขาก็แบบโอ้ my god ทำอะไรลงไปไม่น่าให้มันมาเลยอะไรเงี้ย เพราะส่วนหนึ่งคือเราไม่มั่นใจนะฮะแต่กับภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีเราก็ใส่ไปอย่างนั้นอ่ะโดยที่เราก็มาวิเคราะห์ตัวเองเฮ้ยจริงๆแล้วทักษะในการพูดปกติเนี่ยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษมันก็ไม่ต่างกันนะในสำหรับเรานะแต่มันอยู่ที่ความมั่นใจของน้องๆนั่นเองครับนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราจะพูดถึงนะฮะจาก TITV ปุ๊บย้ายไปก็สถานีก็เจ๊งนะครับกลายเป็นไทย PBS แล้วก็ย้ายไปอยู่โต๊ะข่าวสายการเมือง อยู่ภาคสายต่างประเทศอยู่ภาคหนึ่งตัดสินใจบอกเฮ้ยไม่เอาทำรายการสอนภาษาอังกฤษดีกว่าสนุกดีนะฮะก็เลยกลายเป็น English Breakfast ทางไทย PBS ในปัจจุบันนั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะก็ ช็อตเด็ดที่ทำให้พี่เต้เองนะสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษตัวเองได้นะครับมันมาจากการศึกษาไม่ใช่บนนี้เลยนะฮะอันนี้ thesis เหลืออีกไม่กี่วันจะโดน retire แล้วต้องเอาให้จบให้ได้นะครับแต่มาอยู่บรรทัดนี้ครับน้องๆ Bellevue Elementary ตอนเด็กๆมีโอกาสได้ไป ศึกษาที่ต่างประเทศกับคุณพ่อนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ถึงป .5 นะกลับมาป .5 แล้วก็ โดนซ้ำชั้นป .5 อีกปีหนึ่งเกิดปรากฏการณ์ป .5 เกิดขึ้นเลยครับแต่ขำไม่ออกจริงนะพี่ลองนึกถึงเนี่ยพี่เป็นเด็กที่ขนหน้าแข้งขึ้นก่อนเพื่อนในรุ่นนะนึกออกปะ มันเครียดนะเว้ยอะไรเงี้ยนะแต่โอเคเราก็ชิลได้อยู่นะฮะจนกระทั่งโดนซ้ำชั้นไปมาก็ ว่ากันไปไม่ได้เต็มใจหรอกนะวันนั้นตอนช่วงนั้นยังคิดอะไรความคิดความอ่านเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยนะ คุณครูบอกว่าคุณแม่คะยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องเต้เต้คือแม่เรียกเต้เต้นะครับชื่อเล่นนะฮะ ให้น้องเต้เต้เนี่ยอยู่ป .5 อีกสักปีหนึ่งดีไหมคะไอเราตอนนั้นคิด no mom please don't let them flunk me no flunk F L U N K flunk แปลว่าทำให้ซ้ำชั้น no please mom no ได้ค่ะคุณครูแล้วแต่คุณครูเห็นสมควรโอ้ โดนเลยนะฮะไปอีกหนึ่งดอกนะฮะก็แต่ว่าโอเคก็เขาบอกว่าเรียนดีให้เรียนปีละชั้นแต่ถ้าให้มั่นก็ชั้นละ2ปีนะครับก็สุภจนกดไป3เลยทีเดียวนะครับคราวนี้พี่เต้ก็มีนิทานอยู่เรื่องสั้นๆที่เล่าให้ฟังก่อนที่จะเข้าบทเรียนระหว่างที่ทำงานอยู่ที่เนชั่น เห็นพี่คนนี้ไหมฮะนั่งเล่นพิมพ์คอมอยู่พี่เต้ก็มีวันก็กำลังนั่งพิมพ์อย่างนี้อยู่เช่นเดียวกันนะฮะกำลังพิมพ์ สักพักหนึ่ง ก็พิมพ์เสร็จไอ้งานก่อนที่เราจะส่งไปให้ข้างนอกเนี่ยจะต้อง ไปให้พี่คนหนึ่งนะชื่อว่าเกลนเป็น sub จะถ่ายรูปกันเลยนี่นะฮะเป็น sub editor ที่คอยแก้ไขภาษาอังกฤษนะฮะหน้าที่ของเขาพี่เต้ก็ส่งที่ต้องการจะเขียนเนี่ยไปให้เขาเขาแก้งานปุ๊บส่งกลับมาที่หน้าจอพี่เต้นะฮะ ไอ้เราก็ดูโอ้อันนี้ภาษาเกลนมันแปลกๆเว้ย บกเดินมาจากข้างหลังนี่เต้เป็นกระเทยนะ ไม่ต้องบอกอะไรนะนี่เต้เธออยู่นี่มาปีกว่าไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นเลยใช่ไหมบอกเฮ้ยพี่เกิดอะไรขึ้นบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเธอมาเขียนเนี่ยตรงเนี้ยบอกเนี่ยเธอมาพิมพ์อย่างนี้ได้ยังไงเจอนั่น ing ซ้อนกันสองตัวอย่างเงี้ยภาษาไม่สวยอย่าเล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 ยบ่นอยู่ยาวมากเลยจนนั้นพี่เต้บอกว่าพี่ ผมไม่ได้เขียนนะ พี่เกณฑ์แก้แล้วนะ บอกก็บอกอ๋อเหรอ เกณฑ์แก้แล้วเหรอใช่พี่ก็มองไปที่เกณฑ์เกณฑ์ว่าแก้ทำไมอ่ะแก้แล้วบอกก็บอก โอเคไม่เป็นไรผ่าน อ้าวจากก็คือกลายว่าปัญหาของจดหมายฉบับนั้นนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเนื้อหามันเป็นยังไงแต่ปัญหามันอยู่แค่ว่าทัศนคติที่เขามีกับพี่เต้ว่าไอเนี่ยมึงเขียนอะไรมึงก็ผิด นั่นแหละฮะจากวันนั้นเป็นต้นมาครับน้องๆเมื่อมีคนมาถามพี่เต้ว่าในการที่จะประสบความสำเร็จในด้านใดๆก็ตามการทำรายการการพัฒนาภาษาอังกฤษการเลี้ยงลูกหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะวิธีที่ดีที่สุดคืออะไรพี่เต้จะตอบกลับไปเลยว่าไม่มีครับไม่มีหนทางที่ดีที่สุดทางเดียว There is no such thing as one best way ถามว่ามีไหมหนทางที่ดีที่สุดพี่เต้ว่าไม่ อยู่ที่ว่าหนทางที่จะสอดคล้องกับ อาจจะเป็นความ ภาษาพระเรียกจริตของเราใช่ไหมฮะประมาณนี้ป่ะ เนาะโอเคก็ตรงนี้ก็ว่ากันไปนะครับคราวนี้ถามนิดหนึ่งน้องๆในห้องนี้เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมครับ เคยชื่อว่า ใช่ไหมคงดูกันแล้วบีซีนีมาไปออกหลายรอบมากนะโอเคที่นี่เป็นหนังที่ประหลาดมากนะน้องๆเพราะว่าเอาหนังเอาภาค4 5 6ออกก่อนแล้วก็1 2 3ค่อยตามมา anyway ให้น้องๆทุกคนลองนึกถึงตัวละครตัวหนึ่งนะครับอยากให้แถวหลังๆโดยเฉพาะตะโกนขึ้นมานะฮะพี่เล่น อยากให้มีนะร่วมกันตรงนี้นิดนึงโอเคนึกถึงตัวละครใน Star Wars ครับน้องๆนึกถึงอะไรครับ โอเคเมื่อกี้มีดาร์ธเวเดอร์มีอะไรครับ อานาคินสกายวอล์กเกอร์มีใครครับ เจไดโอเคมีใครครับ โยดาโอเคได้เลยนะครับ จะมีตัวละครอยู่2ตัวซึ่งเวลาพี่เต้ไปบรรยายลักษณะนี้จะไม่มีใครเอ่ยถึงเลยนะฮะ สองตัวนี้ รู้จักป่ะ มันชื่อ R2D2 คือไอตัว นี้แล้วก็ C3PO คือตัวนี้นะครับไอเตี้ยเนี่ยหน้าที่มีทำอะไรครับ กับเราอารมณ์ประมาณเกี่ยวเรื่องข้อมูลเรื่องช่างซ่อมอะไรด้านเทคนิคต่างๆนะฮะแล้วพี่ทองเนี่ยครับ หน้าที่ทำอะไรฮะ อะไรนะครับ เดินอย่างเดียว เขามีหน้าที่มากกว่านั้นอีกนิดหนึ่งครับ เขาเป็น ล่าม เป็นล่ามที่แปลทุกภาษาในจักรวาลให้เป็นภาษาอังกฤษ และจากภาษาอังกฤษแปลกลับให้เป็นทุกภาษาในจักรวาลสิ่งที่จอร์จลูคัสพยายามจะใส่ใน context นี้นะที่พี่เต้อ่านเกมเนี้ยก็คือว่าพูดง่ายๆคือไม่ว่าเราจะเก่งเก๋ามาจากไหนนะมีดาบ lightsaber อะไรแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่สามารถสื่อสารหรือแสดงทักษะที่เรามีให้คนอื่นรู้ได้ถึงความเก่งกาจของเราเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะฮะลำบากพอสมควร สืบเนื่องจากว่า น้องโดนดูนะครับนี่คือแผนที่โลกนะครับก็จะแบ่งเป็นฐานที่มั่นของพันธมิตรและก็นปชที่ ผมไม่ใช่แน่เลยอ๋อไม่ใช่ ยิ่งสีแดงยิ่งเข้มแปลว่าพื้นที่นั้นๆมีคนพูดภาษาอังกฤษยิ่งเยอะและยิ่ง fluent หรือคล่องแคล่ว ยิ่งจาง แปลว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีความ อ่อนแอมากนะฮะจะสังเกตว่าจะมีขวานอยู่ด้ามหนึ่งนะจ่ออยู่แถวมหาสมุทรอินเดียตรงนี้นะฮะอ่อนแอมากนะครับ จากตรงนี้ตีเป็นตัวเลขสักนิดได้ไหมพี่เต้ได้เลยจากที่รักในประชากรโลกของเราเนี่ยเขาตีกันว่าคนที่เกิดมาแล้วมีภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่มีประมาณนี้ฮะ400 ล้านคนแปลว่าเด็กผู้นี้เป็นเด็กที่พิเศษมากนะฮะเขาเกิดมาเขาไม่ร้องอูแวอูแวครับน้องๆมันร้องว่ากูกา เวลามือมันกระทบอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ร้องว่าโอ๊ยแต่มันจะร้องว่า ouch เวลาตกใจจะไม่ร้องหุ้ย หุ้ยเจอผีอย่างแรงอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะแต่เด็กพวกนี้จะร้องว่า oops หรือโอ้ goodness gracious อะไรก็ว่ากันไปนะจะเป็นหมวดนี้นะฮะอยู่ในหมวด ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ต่อไป นี่มาเยอะแล้วนะอีก 1,400 ล้านคนที่มีภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองกล่าวคือ พี่ อับดุลราชิดซึ่งบ้านอยู่แถวศรีลังกาก็ Hello, my name is Abdul Rashid. I've been living in Thailand for the last 6 years. I am very much enjoy today. Good, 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 good. อย่างเงี้ยถือว่าอยู่ในหมวดนี้นะฮะภาษาหนึ่งไม่ใช่ภาษาอังกฤษแต่พูดภาษาอังกฤษได้ในสำเนียงที่แปลกๆนิดนึง อ๋อ my name is fucking Tom. I come from Singapore. Oh my God, oh, I like to come here to หาดใหญ่อ่ะ like พวกเนี้ย จะอยู่ในหมวดนี้นะฮะรวมถึงประเทศแบบเราที่พยายามจะเป็นด้วยแม้ว่าการใช้ภาษาอังกฤษบางครั้งของเราผิดไวยากรณ์อย่างรุนแรง มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งฮะเขาเป็นสาวบริการบ้านอยู่แถวสีลมในกรุงเทพทะเลาะกับแฟนฝรั่งหลังจากที่อยู่กินมาสักพักหนึ่งทะเลาะกันอย่างรุนแรงไอ้ฝรั่งนี่เมาตบเข้าพวกไอ้นี่ก็โกรธมากวิ่งเข้าไปในครัวชักมีดมาหนึ่งอันแล้วก็บอกฝรั่งว่า you come here beautiful sure ฝรั่งงงแป๊บนึงฮะ you come here นะ beautiful sure อะไรวะ อะไรวะ แปลเป็นไทยคือ มึงเข้ามาเลยสวยแน่ว่ามึงแทงมึงเนี่ยใช่ไหมฮะ แต่ด้วยความที่เราอาจจะยังไม่เข้าข่ายนี้อาจจะเป็นบรรทัดอีกอันนึงเป็นภาษาที่ ไม่รู้มีไทยอีสานแล้วมาไทยกลางแล้วก็อังกฤษหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแต่การสื่อสารเนี่ยบ่อยครั้งที่คนไทยทำได้อย่าง ล้มเหลวเลยนะฮะซึ่งไม่ใช่ความผิดใครเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้นอกจากเราจะมีเพื่อนรวมแล้วประมาณ 1,800 ล้านคนเกินครึ่งโลกมาแล้วนะเนี่ยนะฮะเรายังสามารถที่จะมีชีวิตรอดเอาตัวรอดในฐานะที่ภาษาอังกฤษเป็นภาษา official language พูดตามได้ไหม official language นะฮะเป็นภาษาทางการหรือภาษาราชการใน 53 ประเทศในองค์กรดังต่อไปนี้นี่น้องๆข้างหลังเห็นไหมลูกบรรทัดเนี่ย เห็นนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะเปิดเพลง MV แล้วต้องให้อ่านคำเนี่ยมันต้องเห็นนะไม่เห็นนี่จบเลยนะมีวันนึงไปบรรยายลักษณะนี้ฮะโอ้เตรียม MV ไปเทียบเลยโอ้มีเตรียมให้เดาศัพท์กันว่าเอ๊ะเพลงน้องว่าไงไปจัดอยู่กลางลานวัด แดดอย่างจ้ามันจะมองเห็นจอยยังไงวะ <laughs> แต่ดีฮะอันนี้ facility ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวโอเค ใน ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะสิ่งที่ทำให้ภาษาอังกฤษมีความแตกต่างมากที่สุดเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเขียน อาจจะไม่ใช่คำศัพท์แต่เป็นเรื่องของ สำเนียงนะครับสำเนียงที่แตกต่างกันไปนะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า accent นะครับมันก็หลากหลายอย่างเช่นมีเพื่อนพี่เต้อยู่คนหนึ่งนะฮะในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มผมเนี่ยมีชื่อเต้อยู่2คนมีชื่อซ้ำกันนะก็เลยเพื่อนก็เลยขนานนามว่าเต้อ้วนกับเต้ดำ เดาซิเต้เต้ไหน เก่งมากนะครับไอ้เต้อ้วนเนี่ยเขาไปออสเตรเลียมีเพื่อนชาวบังกลาเทศคนแรกไอ้อับดุลราชิดคนเมื่อกี้เลยตัวอย่างที่ยกไป อับดุลราชิดเจอเต้อ้วนปุ๊บประโยคแรกที่ทักทายก็คืออับดุลราชิดไอ้ งงไหม ไอ้เต้อ้วนงงพอกันนะครับอันนี้ก็ sorry อับดุลราชิดไอ้ ฮะ Okay one more time please แขกเริ่มลมเสียหายใจตาโตหายใจตาโตอับดุลราชิดไอ้ งงอยู่เต้อ้วนเลยส่งกระดาษและปากกาพี่เขียนหน่อยดิสิ่งที่แขกคนนั้นเขียนก็คือ อาบราชีไอไอเลยนะ หงุดหงิดด้วยหงุดหงิดด้วยว่าทำไมไอ้เต้อ้วนมันทำไมแค่นี้ฟังไม่รู้เรื่องเหรอนี่ไงก็ ตรงตัวอาบราชีไอไอทำไมฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ถ้าแต่ที่มันไม่คงไม่รู้นะว่าคนอีกครึ่งโลกฟังมันไม่ออกเหมือนกันเนี่ยนะฮะ anyway ความแตกต่างเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่เรื่องของสำเนียงแต่มันไม่ใช่ความผิดของเต้อ้วนที่ฟังไม่รู้เรื่องและพี่เต้ก็เชื่อว่าไม่ใช่ความผิดของพี่อับดุลลาชิตที่เขาพูดมาเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้าเขาอยู่ที่บังกะลอหรืออะไรเขาคุยกันแล้วรู้เรื่องหมดเลยเร็วด้วยนะฮะไม่ใช่ความผิดใครแต่ว่าการที่สื่อสารไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นปัญหานะครับเป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควรแต่ยังสิ่งหนึ่งนะฮะที่เวลาน้องๆมีปัญหาใครมีปัญหาเรื่องการ listening มาดูฟังหน่อยเดี๋ยวขอดูมือหน่อย ดู listening การฟังใครมีปัญหาเรื่องการฟังภาษาอังกฤษดูมือหน่อย ปัญหาที่เกิดคืออะไรไหมน้องในห้องแลบบ้านเราเนี่ยเวลาน้องๆเข้าห้องแลบภาษาอังกฤษแล้วฟังหูกันบ้างหรือว่าเปิด audio ให้พูดตามนะเสียงใน audio เนี่ยจะเป็น reading comprehension page 1 Cindy how are you มันจะประมาณนี้ซึ่งมันไม่ใช่ฝรั่งที่เราจะเจอตามท้องถนน ไม่ใช่ฝรั่งที่อยู่ในทีวีมันคือฝรั่งที่เป็นเทพฝรั่งที่พูดเพื่อหวังให้เราช่วยเข้าใจกูหน่อยเถอะอะไรวะเนี่ยนะเนี่ยนะ So that is not the real accent you will hear on the streets อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันไม่ใช่ นึกออกว่าแต่โอเคแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราพอจะเดาได้ก็คือเรื่องของ บริบท context นะครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะพี่เต้จะอธิบายว่าทำยังไงให้เราคิดในภาพใหญ่ๆในองค์รวมเรียนรู้ในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวและการเข้าใจภาษาอังกฤษนะฮะเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่เพื่อเอาเกรดนะไม่ได้เอา 4ไม่ได้เอา A นะแต่เพื่อให้เราสามารถสื่อสารได้นะครับเพราะอย่างที่ นะฮะท่านอาจารย์บอกไปแล้วว่า 2015 เนี่ย จะมี เด็กเวียดนามอีกเยอะมากนะที่จะทะลักเข้ามาแย่งงานพวกเรา นะฮะจะมีเด็กจาก ฟิโลทั้งหลายเนี่ยฟิโลไม่ใช่มอไซค์นะฟิโลคือคนฟิลิปปินส์เนี่ยนะที่จะมาเพียบเลยแล้วคนภาษาอังกฤษเป๊ะนะเราน่ากลัวมาก นะแต่ว่า